เอ๊ะ ก่อนจะดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ AYAMA Capital ครับ วันนี้ก็จะอยู่กับ deck profile Gold Paladin ของ Standard นั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงมาดูกันครับ ตัวเริ่มนะครับ ก็ขอก็เป็น ride จั่วเนาะแต่ว่าใช้เป็นคลิปนะครับ แล้วก็ส่วนของส่วนของ trigger นะครับ ผมจะใส่เป็น เอ่อ เสถียรนะ ก็คือคิ สี่ draw สี่ heal สี่ front สี่นะครับ ก็ ใส่เท่านี้นะครับเพราะรู้สึกว่าลงตัวแล้วเนาะส่วนใครจะปรับก็ตามใจชอบเลยนะครับผม ต่อไปก็ไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งนะครับ จะใส่เป็น การ์ดเลสสองใบนะครับ เนื่องจากว่าเราเน้นการจำ life เนาะไม่ได้เอามาตีแล้วนะครับ จะเล่นเป็นแพทิน่าแล้วนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นดินเดรนใส่ไปสามใบครับ อันนี้ตัวคืน cost หรือตัวจั่วที่ดีนะ แล้วก็ตัวใหม่ของเราครับ ตัวของโฮเอล ตัวของโซ่โฮเอลนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถปัดเศษพลังนะครับ ให้มันตีผ่าน อ่าทะลุ trigger ได้เนาะ ต่อไปนะผมจะใส่เป็นโฮเวลนะครับสี่ใบ ก็ตามนี้ครับตัว deck ของเรานะครับ จะเน้นเน้นกันที่การจำ life เนาะ ก็จะใส่สัดส่วนประมาณนี้นะครับ ใครจะปรับใช้ก็ตามใจชอบได้เลย โอเคต่อไปไปที่เกรดสองครับ เกรดสองผมจะใส่เป็นตัวของ Wonder a c e l ไปเลยสี่ใบครับ โอเค ตัวนี้ก็อย่างที่เคยบอกนะครับ เราเอามาจำ life เนาะ ก็เน้นการจำ life นะครับ จะใส่ตัวที่สามารถเอามาช่วยในการจำ life ได้อย่างละสี่เลย ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องเป็นเบอร์แมนสี่ตัวนั่นเอง ก็จะใส่อย่างนี้อย่างละสี่เลยเนาะ ส่วนใครจะปรับสัดส่วนเอาบางคนบอกไม่เอาเบอร์แมนแล้วเอาเบอร์แมนใส่สามอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับตามสบาย ต่อไปนะครับก็จะเป็นของคาเฮดิน ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับของ ซี พี ศูนย์ ห้า เนาะ จะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นคู่กับแพทิน่าที่ดีมากนะครับ ตัวนี้ อ่าโอเค เราใส่ไว้สามใบ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปไปที่เกรดสามครับ เกรดสามก็แน่นอนครับ ตัวหลักของ deck เรา อย่างบอลเอเซลที่ต้องใช้อยู่แล้ว ใส่ไปสี่ใบเลยครับ เพราะมันจำเป็นเนาะ ก็เผื่อหลุดเผื่ออะไรด้วย อย่าแนะนำนะครับ ใบนี้อย่าใส่น้อยลงครับ ใส่สามได้ครับ แต่ว่าแนะนำสี่ดีกว่า โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ เลเวนแฮร์เอเซล ตัวนี้ใส่สามใบครับ อ่า เป็นตัวปิดที่เอาไว้เจอ protect ที่ดีมาก บางทีเจอ protect เนี่ย เราปั่น wave สู้ protect ไม่ทันเนี่ย ตัวเนี้ยห้าม protect ไปเลยน่าจะดีกว่า อาจจะเป็นทางเลือกนะครับในการเล่นเวลาสู้ที่ดีเหมือนกัน หลักๆคือ เอามา ride ตอนช่วงที่เราจำตัวนี้ มันจะได้เป็น soul สองใบของเกรดสามเวลา ride แพทิน่าได้เนาะ ใบต่อไปก็เป็นแพทิน่าครับสามใบ ก็จะใส่สัดส่วนเกรดสามประมาณนี้ บางคนบอกเอาบอลเดเซลออกใส่แพทิน่าได้ครับ เอาเลเวนแฮร์ออกใส่แพทิน่าก็ได้ครับไม่มีปัญหา แต่ว่าทางผมเนี่ยจะใส่อย่างนี้เพราะว่า จะไม่ได้เน้นไปทางแพทิน่าสักมากนะครับ จะเล่นเป็น อ่าการจำ life ให้ติดก็พอนะครับผม โอเค ก็ต่อไปก็เป็นกิฟต์ครับ ก็กิฟต์เนี่ย ก็ ตอนนี้ก็ใช้ gift สองเป็นหลักอะเนาะแต่ว่า gift หนึ่งก็ติดไปสี่ใบ เผื่อได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัว gift สองเนี่ยก็จะใส่ไว้ที่ประมาณแปดใบครับ จริงๆใส่ไว้ประมาณนี้น่าจะโอเค หรือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ครับสักให้ตามเกรดสามในกองมีสิบใบก็ใส่ควรใส่สักสิบใบก็ดีครับ โอเค อันนี้ติดไว้แปดใบเพราะเล่นจริงๆก็ไม่ถึงนะครับ ก็น่าจะไหวอยู่นะ โอเค ต่อไปจะอยู่ช่วงวิธีการเล่นเลยนะครับ โอเค มาต่อกันที่วิธีการเล่นเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นคร่าวๆเนาะ ก็อยากให้เซตมือได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็ประเด็นนะครับ เราต้องมี ของสามใบนี้ในมือก่อน ก็คือตัวของโฮเอล วันเดอร์เอเซลแล้วก็เลเวนแฮร์เอเซลนะครับ แล้วก็เกณฑ์หนึ่งอีกใบหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่โฮเอลนะ หรือจะเป็นโฮเอลก็ได้นะครับ แต่ต้องมีโฮเอลกับวันเดอร์ในมือแน่นอนแหละ อีกสองใบนี้ไม่ fix นะครับ มีก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่เน้นย้ำนะครับ ต้องมีประมาณนี้ไว้ก่อน โอเค อันนี้ในกรณีที่คนเล่นโกส่วนใหญ่ชอบเริ่มก่อนนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มก่อนดูกันเลย เราเริ่มก่อนครับ turn จั่ว โอ้โห turn จั่วได้ตัวนี้นี่ดีมากเลย แล้วก็ ride ครับ ถ้าเรามีโฮเอลสองใบ ride โฮเอลโซเลยก็ได้ ride โฮเอลเฮ้ยโฮเวล แล้วก็จั่ว โอเค อ่ะ ปล่อย dam ครับหนึ่ง damage เริ่มจ่ายเลย damage อ่า เราจั่วครับ โอ้เดี๋ยวได้มาแมนแต่ว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะ ride เป็นวันเดอร์เอเซลนะครับ ทีนี้เรามีโฮเวลในมือ เราก็ลงโฮเวลไปเลยครับ แต่เราก็ใช้ skill ของโฮเวล อ่า อ่ะวันเดอร์ดิ ของวันเดอร์ครับ soul blast กินโฮเอล จากนั้นก็ jump ride เป็นบรอนเอเซลในกอง jump ride ไป จากนั้นบรอนเอเซลจะได้ลบหนึ่งนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ลบก็ลบไปครับ แล้วก็สับกองไป โอเค จากนั้นครับก็ได้ Imaginary Gift นะครับ ก็เป็น Gift ทู เราก็จะเล่น Gift ทูเป็นหลักเนาะ ไม่ใช่ Gift ทูครับ เราจะได้จั่วหนึ่งใบ โอ้จั่วเป็นไคดินแต่ว่าค่อนข้างดีนะ อ่ะตอนนี้ก็เลยเป็นแฮนในมือครับ เห็นว่าเป็นบรอนเอเซลเข้าตะวันหนึ่งจะเป็นอะไรไปเลยครับ แล้วก็ Gift ทูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จั่วครับ จั่ว front ไม่มีอะไร จังหวะนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ลงเบอร์แมนไปแห่ตี หรือจะตีก่อนก็ได้เพื่อให้เขาตี van แล้วเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นผมเล่นเนี่ย ก็จะเอาเอา van ตีอย่างเดียวนะครับ ได้สองใบ ได้ front ไม่มีอะไร ได้คริโอเค ต่อไปนะครับ ถ้าอีกฝ่ายตีมาแล้วได้ trigger ครับ เราจะปล่อยได้หนึ่ง damage เราจะมีหนึ่ง damage นะหนึ่ง damage ครับ โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นการ full board ที่ดีมาก เราก็จะได้จั่วเริ่ม turn ครับ แล้วเราก็จะ ride ปลาติน่าไปเลยครับ แล้วก็เป็นแอดฟิลทู โอเค แล้วก็จั่วหนึ่งจังหวะนี้นะครับจะเป็นจังหวะที่เราจะใช้ในการบุกนะครับ ก็จะกดของแพลติน่าเลยครับ blast หนึ่ง โอเค ก็จะปรับผลของ การได้เช็คนะครับ เป็นเปิดสองแล้วก็เอาหนึ่งใบลง rear หนึ่งใบ ไปแวงที่อ่าไปวางที่ trigger zone แต่ถ้าเกิดว่าในโซนเป็นเกียร์สามสองใบ ซึ่งเรามีแล้วนะครับ ด้วยผลการที่เรา ride เลเวนแฮร์ turn ที่แล้วไปเนาะ เราก็จะผลการได้เช็คครั้งที่สองก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน อ่ะจังหวะนี้เราก็จะเล่นเป็น ผมจะเล่นเป็นโฮเอล วันเดอร์เหรอเล่นวันนี้ก่อนครับโซ่ วันเดอร์ครับ แล้วก็ลงกาเลตจากนั้นผมก็จะใช้ skill กาเลตครับ ทิ้งมาหนึ่งครับ ผมก็จะ call อ่ะ ลงเบอร์แมนสิเบอร์แมนครับ แล้วก็ call กาเลตลงมา เวลาผม call กาเลตเนี่ย แนะนำให้ลงช่องที่เป็นช่องเดียวกับโซ่ครับ มีไหมยังครับ ลงวันนี้ดีกว่า โอเค ก็จะเป็นขึ้นกอง แล้วก็เอาโซ่ครับ ลงไปตรงช่องเดียวกับ ตัวของโซ่ดำ ตรงโซ่ดำเนี่ย เห็นลงคอลัมน์เดียวกัน ถ้ามีโซ่เหลือง อ่า ถ้ามีโซ่ฟ้าอยู่ก็จะบวกหมื่นให้กับตัวที่ลงในคอลัมน์เนาะ โอเค เราก็จะตีครับ อ่า หมื่นเก้า หมื่นสามครับ หมื่นสี่ครับ อันนี้เราเชื่อว่าเราจะเปิดได้ดินเดนนะครับ ก็ ตีเลยครับ พอตีมันตีปุ๊บเนี่ยเทคของการได้เช็คครับ เราก็จะเปิดสองใบ อ่า เราเปิดอย่างนี้เนาะ เราอาจจะ call เบอร์มันตรงนี้ครับ แล้วก็ได้เช็คเป็น critical trigger นะครับ เราก็อาจจะให้ข้างนี้นะ อ่า แล้วได้ที่สองครับ เปิดสองใบ อ่า เราให้ดินเดนจริงด้วยครับ อ่า ลงดินเดนเลยครับ แล้วก็ได้เป็น critical trigger ครับ อืม เราก็จะให้ผลพลังก็ว่ากันไป ให้ van ที่ข้างพลังว่าที่เราอาจได้หมด อ่า อันนี้สมมติว่าเราเข้า พี จี มาแล้วก็กลับพังข้างนี้ พังข้างนี้ อ่า แล้วก็อีกฝ่ายจะ แล้วก็ใช้ skill ของดินเดรนเนาะ เราก็จะ soul blast ครับ จังหวะนี้นะครับ เรามีโฮเวลในแถวหลังที่ boost ไปแล้ว เราก็ใช้ของดินเดนเพื่อหงาย dam ครับ แล้วเราก็ใช้ของโฮเวลครับ blast หนึ่งครับ เอาเข้า soul แล้วผมก็จะจั่วหนึ่ง call มือหนึ่งใบได้ อ่าจั่วดินเดนถือว่าดีครับ call ดินเดนไปเลย แล้วก็ soul blast ของดินเดนอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ครับเราสามารถเลือกจะจั่วหนึ่งหงาย dam ได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าปิดเกมได้แล้วเราก็จั่วก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าอีกฝ่ายน่าจะตีข้างเราหมดแล้วจะหงาย dam เพื่อดักไว้ก็ได้ครับ แต่ถ้าผมเนี่ยผมก็จะจั่วครับ โอ้จั่วฮิวไม่สวยเลย อ่ะ เราก็ตีต่อเลยครับ หมื่นสอง หมื่นสอง อันนี้สองหมื่นสี่ อันนี้จบ skill บวกสามพัน ก็จะเป็นยี่สิบ สามสิบจาก trigger แล้วก็หมื่นตรงนี้ อ่า หมื่นตรงนี้จะเป็นสี่สิบ อ่า ก็จะตีอยู่ที่สามสิบห้าถึงสี่สิบนะ อยู่ที่ประมาณไม่รวม trigger ก็ อ่า ได้สี่สิบครับ ถามว่าทำไมถึงได้สี่สิบ ทั้งนี้ที่มันบวกห้าพัน ก็เวลามันมีใครดินอยู่เนี่ยครับ เวลาตัวนี้ลงมาเนี่ย อ่า ด้วยกฎใหม่นะครับ มันจะยังกดเกิดผล skill แล้ว มันก็จะเช็คในสนาม พอเช็คในสนามปุ๊บ มันค่อยลง drop zone มันก็จะเห็นพอดี แล้วมันจะบวกหมื่นได้ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการ อ่า การ deck profile ของ Gold Paladin วิธีเล่นก็ประมาณนี้ อ่า ยังไงทุกคนลองปรับใช้กันได้นะครับ ส่วนส่วนของ trigger นี่ก็ไม่ fix เนาะ ตัว deck ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ก็ขอฝาก AYAMA Capital ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย